สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พรทวีพิมพ์วงศ์นะครับ วันนี้เราจะมาดู สวนโหระพากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสวนโหระพาทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาน่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับก็3แปลงนี้นะครับ ปลูกมาประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วก็ตัดไปได้น่าจะประมาณ2หรือ3ครั้งนะครับ ก็จะเป็นแปลงตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นก็คือเอาเมล็ดมากล้าแล้วก็แยกออกมาปลูกนะครับ ก็ของที่สวนนะครับใช้เป็นน้ำหยดนะครับ น้ำหยด นะครับ ปล่อยตามสวนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บนะครับ เมื่อเช้าก็เก็บไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ได้ประมาณ10ถุงนะครับ ประมาณ3แถวนี้ได้ประมาณสัก10ถุง ถุงละ3โลก็ประมาณ30กิโลนะครับ ก็เป็นพืชอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ถือว่า ผลผลิตก็เป็นที่โอเคนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ ที่ ขายกันนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยทาง ระบบน้ำหยดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ ตัดกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ตรงนู้นใกล้ๆใกล้ๆต้นมะละกอตัวนั้นจะเป็น ซื้อเขาเรียกว่าซื้อยอดมาปักชำนะครับ ก็ได้ผลผลิตดีเช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีปัญหาก็เรื่องใบเน่านะครับ ช่วงนี้ หน้าฝนนะครับ จะมีปัญหาเรื่องใบเน่านะครับ ตอนนี้กำลัง นั่งตัดอยู่1ท่านนะครับ ตอนนี้ มาแป๊บเดียวนะครับ 20-30 เซนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แต่ว่าลักษณะการตัดของเราก็จะ ตัดแล้วก็เหลือ กิ่งไว้ด้วยเพื่อว่าให้มันแตกเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ที่ตัดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีพ่อค้ามารับประจำนะครับ เป็นพืชที่ น่าสนใจนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ ใครที่ดูแล้วนะครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อตามคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวนี้โหระพานะครับ เป็นโหระพาที่เราปลูกอยู่ที่ สวนที่ไร่เรานะครับ สวัสดีครับนะครับ มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพรทวีพิมพ์วงศ์นะครับ ช่อง Planterman นะครับ ก็วันนี้เราจะมา เก็บผัก โหระพานะครับ นึกชื่อตั้งนานเลยนะครับ ตัวนี้ผักโหระพาเนาะ นะครับ อันนี้ก็ปลูกประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วล่ะนะครับ เก็บได้ประมาณสัก 2-3 รอบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีแม่ค้ามาสั่งนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เราก็เก็บเกือบทุกวันนะครับ ก็เก็บไล่ๆไปจนสุดแล้วก็ทางนี้ก็โตขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูว่าตัดประมาณไหนนะครับเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบกว่าๆนะครับ แล้วแต่นะครับ เราก็จะเลือกกิ่งที่มัน สวยๆหน่อยนะครับ เราก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ก็คือเหลือไอยอดไว้นิดนึงนะครับ นี่มันก็จะเหลือยอดตัวนี้ไว้สักพักหนึ่งก็จะแตกออกมานะครับ ก็จะเป็นต้นต่อไปนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็ ตัดได้ประมาณ 7-8 เข่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดไม่ยากนะครับ ตัดไม่ยากปลูกก็ค่อนข้าง ง่ายด้วยนะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้กิ่งพวกนี้นะครับ ไปปักชำก็ได้นะครับ หรือ จะใช้เม็ดก็ได้นะครับ เม็ดหว่านในแปลงแล้วก็มาปลูกนะครับ ตัวนี้ ปลูก2ต้นนะครับ2ต้นมันก็แตกนี้ แล้วก็ผมใช้ระบบน้ำหยดเนาะนะครับ ในส่วนของเรื่องโรคนะครับ ก็จะมีตัว เน่าอยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะเกิดจากเชื้อราเราก็จะฉีดพ่นเชื้อรา เป็นประจำนะครับ เป็นประจำประมาณสัก7วันหรือ15วันก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะก็จะประมาณสัก7วันนะครับ เราดูหรือบางทีเราตัด เร็วมันก็จะไม่ค่อยเกิดโรคนะครับ ตัวนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ ในส่วนของหนอนเนาะเราก็เจอหนอนเราค่อยใช้ยาฆ่าหนอนตามท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละนะครับ ในส่วนของหนอนก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีเพลี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเพลี้ย น่าจะเป็นเพลี้ยไฟเนาะเพลี้ยไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยาฆ่าหนอนบางตัวก็ฆ่าเพลี้ยไปด้วยนะครับ เราก็ผสม สารจับใบดีๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมเองนะใช้แอปซ่านะครับแอปซ่า80นะครับ เป็นตัวช่วยในการ จับใบแล้วก็ซึมเข้าหาตัวหนอนแล้วก็ตัวเพลี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับที่สวนนะครับ ตัวนี้ อยู่ที่อำเภอน้ำยืนตำบลบุเปือยนะครับ จังหวัดอุบลของเรานะครับ ก็ปลูกอยู่ข้างทางนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ครับหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับเราก็จะมาคัดเลือกนะครับว่า ใบไหนที่ไม่สวยเราก็จะเอาเด็ดออกนะครับ นี่นะครับใบดำๆเราก็จะเด็ดออกนะครับมันก็จะเหลือส่วนที่สวยๆนะครับ อันนี้เราก็จะ ทำการมัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มัดก็แล้วแต่นะครับมัดไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วเราค่อยไปใส่ลงถุงอีกทีนึงนะครับ อันนี้เก็บมาประมาณ8เข่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ กี่ถุงนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการคัดเลือกก่อน นะครับ ครับหลังจากที่มัดเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะทำประมาณมัดประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใส่ถุงนะครับถุงละ3 กิโลเนาะนะครับอันนี้ยายก็มาช่วยด้วยนะครับ นะครับ ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ทำถุงละ3 กิโลครับ
เออสิเอาหมู
ตอนนี้
ไปนั่งขาย
แล้วก็เรียงประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าอีเมียมเพิ่นว่าเจ้าลุกจังไดล่ะสาวลูกเอาหลาก่อนไปบ่ฮอบเจ้าข่อยยังลูกเพิ่นว่าเดี๋ยวเนี่ยมื้อนั้นเพิ่นไปฟื้นโรงพยาบาลเพิ่นฉีดยา
เอาใบออกข้างนอกเอา ลำต้นเข้าข้างในนะครับ ใส่ถุงละ 3 กิโลเนาะแล้วก็มัด
เป็นหยัง
อัน
ถุง
เขาบ่ให้กินเขาให้ฉีดเพราะว่าโอ้ผู้ใดก็สิตายย้อนฉีดยาเบิดเพิ่น
นะครับ มัดถุงให้แน่นเนาะ นะครับ อันนี้
ไปฉีดยามันลงแห้งเบาหวานเพิ่น
3 กิโล
เออ
แต่ไม่มีก็ว่าฉีดยาเมื่อย ห่วย
เออพอดีหน่อย
บ่ได้ฉีดยาไปฉีดตามทางตาย
โอเค 3 กิโลแล้วเราก็มัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กี่ถุงเนาะ ครับเป็นยังไงบ้างครับ ใบใหญ่ใบหนามากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ให้ปุ๋ยกับให้ ขี้ไก่นะครับ สังเกตว่าเราจะมีขี้ไก่ด้วยซี่ใส่ตรงโคลนนะครับ ก็มีใบเน่าบ้างนะครับตัวนี้เราฉีดพ่นกันเชื้อราด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเราเจอหนอนก็ค่อยพ่นยาหนอน นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอย ทำลงมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ